เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินที่เคารพทุกท่าน กระผมนายอภิชาติบุญล้อม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนสาวัตถีพิทยาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาฟิสิกส์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ซึ่งมีผู้เรียนทั้งหมด 31 คน จากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาพบว่า หลังจากที่ผู้เรียนได้ผ่านกระบวนการเรียนรู้ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง กับสมการการเคลื่อนที่แนวตรง กรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ และกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ ผู้เรียนยังขาดทักษะ การนำสมการไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหา โดยเฉพาะทักษะทางคณิตศาสตร์ เช่น การแยกตัวประกอบ การบวกลบคูณหารเลขยกกำลัง หรือแม้แต่การย้ายข้าง การแก้สมการตัวแปรเดียว และยังพบว่าผู้เรียนมีความเบื่อหน่าย ไม่มีความสนใจที่จะกระตือรือร้นในการจะคำนวณแก้โจทย์ปัญหา ดังนั้นครูผู้สอน จึงได้นำนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิคการสอนแบบสืบเสาะความรู้ 7 ขั้นตอนหรือ 7E มาใช้ร่วมกับเทคนิคการแก้โจทย์ปัญหาของโพยา เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 1 จะเป็นขั้นตอนการทบทวนความรู้เดิม ครูผู้สอนจะสร้างคำถามที่เกี่ยวข้องกับความรู้เดิม เกี่ยวกับสมการการเคลื่อนที่แนวตรงกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ และกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ ผู้เรียนต่างตอบได้ว่ามีสมการอะไรบ้าง จากนั้นขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนสร้างความสนใจให้กับผู้เรียน เมื่อผู้เรียนสามารถตอบได้แล้วว่ามีสมการอะไรบ้าง เราจะสามารถนำสมการดังกล่าวไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาเลยได้ไหม สามารถนำไปคำนวณแก้โจทย์ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ไหม อย่างเช่น ในกรณีที่ผู้เรียนขี่รถมอเตอร์ไซค์จะสามารถคำนวณได้ไหมว่า หากมีอัตราเร็วเริ่มต้น เท่านี้ หลังจากเวลาผ่านไป แล้วมีความเร็วเปลี่ยนแปลง โดยการเร่งเครื่องขึ้น หรือการเหยียบเบรก เราจะสามารถคำนวณระยะเบรกได้ไหม ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ ว่า จะสามารถคำนวณได้หรือไม่ จากนั้นนำไปสู่ขั้นตอนต่อไป เป็นขั้นตอนสำรวจและค้นหา ครูผู้สอนได้ให้ผู้เรียนได้ศึกษาใบความรู้ เกี่ยวกับ การแก้โจทย์ปัญหาโดยเทคนิคของโพยา เทคนิคของโพยาก็จะมี 4 ขั้นตอน ให้ผู้เรียนได้รู้จัก เมื่อผู้เรียนได้ศึกษาใบความรู้แล้ว ครูผู้สอนยังสามารถแนะนำเว็บไซต์ ที่สามารถแก้โจทย์ปัญหาได้ ให้กับผู้เรียน จากนั้นไปสู่ขั้นตอนต่อไป เป็นขั้นตอนการ อธิบายและลงข้อสรุป ซึ่งตอนนี้ครูผู้สอน จะต้องอธิบายหรือยกตัวอย่าง การแก้โจทย์ปัญหา การเคลื่อนที่แนวตรงโดยใช้เทคนิคการแก้โจทย์ปัญหาของโพยา ทำให้ผู้เรียนได้มีความมั่นใจมากขึ้น ที่จะใช้ เทคนิคการแก้โจทย์ปัญหาของโพยามา ใช้ในการ แก้สมการการเคลื่อนที่ในแนวตรง จากนั้นเป็นขั้นตอนที่ 5 เป็นการขยายความรู้ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เราจะแบ่งกลุ่มให้กับผู้เรียน โดยในแต่ละกลุ่มก็จะมีเก่งปานกลางอ่อน อยู่ด้วยกัน ในแต่ละกลุ่มก็จะจับฉลาก ว่าจะได้โจทย์ปัญหา การเคลื่อนที่แนวตรง กลุ่มละ1ข้อ หลังจากนั้นก็ให้แต่ละกลุ่ม แบ่งหน้าที่กันช่วยกันแก้ปัญหา สมการ การเคลื่อนที่แนวตรง โดยใช้เทคนิคการแก้โจทย์ปัญหาของโพยานั้น จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนที่ 6 เป็นการประเมินผล หลังจากที่แต่ละกลุ่ม ช่วยกันแก้โจทย์ปัญหา ก็ ให้แต่ละกลุ่มนั้นมานำเสนอผลลัพธ์ที่ได้ นำเสนอ วิธีการแก้โจทย์ปัญหา นำไปสู่ การ ตรวจสอบด้วยว่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ถูกต้องไหม ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้าย คือขั้นตอนที่ 7 การนำไปใช้ หลังจากที่ผู้เรียนได้ผ่านกระบวนการกลุ่ม ก็สามารถนำเทคนิคการแก้โจทย์ปัญหาไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้อง หรือการแก้โจทย์ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ หรือแม้แต่การนำไปร่วมกับเทคโนโลยีที่ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาได้ อย่างเช่นเว็บไซต์สมุดิน ผู้เรียนนำโจทย์ปัญหาเข้าไปในเว็บไซต์และสามารถแก้ออกมา แล้วตรงกับที่นักเรียนได้ผ่านกระบวนการแก้โดยกระบวนการกลุ่มที่ผ่านมา จากผลลัพธ์ดังกล่าว ครูผู้สอนพบว่า นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนโดยการสืบเสาะความรู้7ขั้นตอน ร่วมกับเทคนิคการแก้โจทย์ปัญหาของโปยานี้ สามารถนำมาใช้แก้ปัญหาในชั้นเรียนทำให้ผู้เรียนที่อ่อน สามารถร่วมแก้ปัญหาได้กับเพื่อนในชั้นเรียนทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้น และกระบวนการกลุ่มทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างบรรยากาศความสุขในชั้นเรียน สังเกตว่าผู้เรียนเขาจะมีการแบ่งหน้าที่กันในกลุ่ม มีการคุยกันว่าใครจะทำอะไรบ้างในแต่ละขั้นตอน จากนั้นก็พบว่าหลังจากเราประเมินผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนสูงขึ้น ต้องกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับฟัง หากมีสิ่งใดที่จะปรับปรุงหรือพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ยินดีน้อมรับฟัง กราบขอบคุณและสวัสดีครับ